สวัสดีครับ หากคุณอยากเติมเกม Call of Dragon ผมมีร้านเติมเงินดีๆมาแนะนำ OVERtopup รับเติมเกมมือถือทุกเกม ถูกกว่าเติมเอง เติมเองบริการดี รีวิวแน่น ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีโปรโมชั่นตลอด เพราะจดทะเบียนโดยบริษัทเชื่อถือได้ ทักไปเลยที่เพจ OVERtopup หรือแอดไลน์ OVERtopup เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ
สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำสัตว์เลี้ยงนะครับ จับคู่กับสายไหนดีนะครับ ว่าแต่ละตัวเหมาะกับสายไหนนะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาบอกนะครับว่า ตัวนี้ควรอยู่กับตัวไหนนะครับ อาจจะไม่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ก็ผมไปหาข้อมูลมานะ เพราะเขาบอกว่าแต่ละตัวนี่เหมาะกับอ่าฮีโร่ตัวไหนนะครับ เดี๋ยวขอรับของรางวัลสักครู่นะ รับไปก่อนนะครับ เพราะว่าสัตว์เลี้ยงแต่ละตัว skill มันก็แตกต่างกันไปนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราด้วยแหละ ส่วนหนึ่งนะว่าเราอยากใช้กับตัวไหนนะครับ แบบไหนนะ แต่ผมจะมาแนะนำคร่าวๆนะครับ อันนี้ก็ข้อมูลจากของต่างประเทศนะครับ ที่เขาใช้กันนะ ไม่ใช่ที่เขาแนะนำกัน <laughs> เดี๋ยวรับของสักครู่นะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะเฮ้ยผมมีอยู่สิบแจละสิบแจ ของทองมา สีม่วงครับ โอเค ของรางวัล ทีนี้ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราไปดูสัตว์เลี้ยงนะครับ ตัวแรกนะ ก็จะเป็นอ่า เซฟไฟแฟเด็กแฟเด็กแฟเด็ก <laughs> มังกรน้ำเงินนะครับผมอ่าอันนี้ก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงอยู่ในระดับ S เลยนะครับ ก็คือเป็นสัตว์เลี้ยงอ่าสายเวทมนต์ที่ดีที่สุดแล้ว ฮีโร่ที่ควรใช้ด้วยด้วยนะครับ ก็จะเป็นอ่าลิเลียนะครับ เวลีน แล้วก็วันเดอร์นะครับ สามตัวนี้นะ ที่เหมาะกับการใช้สัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับ แซฟไฟนะครับผม ตัวต่อไปนะครับ ก็จะเป็นอ่าหมีน้ำแข็งนะครับ หมีน้ำแข็งก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงอยู่ในระดับ tier S เหมือนกันนะ แล้วก็เขาบอกว่าเป็นอ่าสัตว์เลี้ยงที่ดีที่สุดสำหรับทหารราบแหละ แต่การจับคู่ก็จะเป็นอ่าของฮีโร่อ่าตัวไหนนะ เอาสักครู่นะ เอ่อไอตัวถือดาบอะเออ มาเดลีนนะครับ เหมาะกับการจับคู่มาเดลีนนะ ต่อไปนะครับก็จะเป็นอ่าตัวเบอร์เซิร์กนะครับ แฟเด็ก ชื่อมันยังไงวะ เบอร์เซิร์กแล้วกันนะ เบอร์เซิร์กมังกรแดงนะครับ อันนี้ก็จะอยู่ในระดับ tier A นะครับ ก็จะเป็นอ่าสำหรับทหารม้านะครับ ทหารม้าก็เหมาะตัวอ่าฮีโร่ตัวใหม่นะ อ่าตัวนี้นะครับโฟรอนดิลนะครับผม อันนี้ก็เหมาะการใช้อ่า Berserk นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นอ่าสโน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 พิกล็อกนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงระดับ tier A นะครับ ใช้สำหรับอ่าหน่วยยิงไกลนะฮีโร่แล้วก็อ่ากานารานินิโกนะครับ ตัวนี้เลยนิโกนิโกคือตัวไหนอะ นิโกแล้วก็อ่าตัวสักครู่นะผมหาก่อนอ๋อนิโกแล้วกินลานะครับอ่ะสโนพิกล็อกนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นอ่า Golden Lock นะครับ Golden Lock นี่อยู่ในระดับ Tier A นะครับผม ก็ใช้สำหรับอ่าเหมาะสำหรับฮีโร่ทหารม้านะครับ ทหารม้าก็แล้วแต่เราเลยเราจะใช้กับอันไหนก็ได้ตัวไหนก็ได้จริงๆที่ผมบอกไปว่าเหมาะกับฮีโร่สายนี้สายนี้ก็เราจะใช้กับตัวไหนก็ได้แหละ อยู่ที่ skill ของอ่าสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับแล้วก็ปรับใช้กันเอา ต่อไปนะครับก็จะเป็นอ่า ไอริชาร์ดนะครับผม ก็จะเป็นกิ้งก่าน้ำแข็งนะครับ อันนี้อยู่ใน tier B นะครับผม ก็จะเหมาะกับอ่าฮีโร่สายเวทมนต์นะครับ เวทมนต์ก็ต่างๆอ่ะตัวไหนใช้เวทมนต์ได้ก็ใช้ได้หมดเลยนะครับ แต่มันอยู่ในระดับ tier B นะกิ้งก่านะครับ ต่อไปนะครับอ่ากิ้งก่าทรายนะครับผมอยู่ในระดับ tier C นะครับ ก็จะเป็นอ่ากิ้งก่าสำหรับฮีโร่สายสนับสนุนนะ อะไรพวกนี้นะครับ กิ้งก่าทรายนะ ต่อไปก็จะเป็นอ่าหมีลายทางนะครับ หมีลายทางอยู่ใน tier C นะครับผม เหมาะกับฮีโร่สนับสนุนแล้วก็การรักษานะครับผม พวกกาบูดแล้วเนี่ยสบายอะต่อไปนะครับกิ้งก่าสายฟ้านะครับ อยู่ใน tier C นะครับผม อันนี้ก็เหมาะกับอ่ากับฮีโร่สายเวทมนต์นะครับ หมดยังอ่ากิ้งก่าพิษใช่ไหมตัวสุดท้ายละ อันนี้กิ้งก่าพิษนะครับ อยู่ใน tier C นะครับ เหมาะสำหรับพวกฮีโร่สายยิงไกลนะครับผม อะไรพวกนี้นะ ที่เหลือก็ดู skill อะไรของแต่ละตัวที่เราจับมานะว่ามันช่วยอะไรบ้างนะครับ เราก็ปรับใช้เอานะฮะ อันนี้ก็มาแนะนำนะครับผม ใครดูไม่ทันก็ย้อนกลับไปดูนะครับผม อาจจะไม่ได้ขึ้นรูปให้ดูนะ แต่ก็ <laughs> ฟังเอากัน <laughs> แล้วเป็นไงบ้างทุกคนเซิร์ฟอ่ะ คือตอนนี้รอแค่ตีประตูสองใช่ไหม มันน่าจะเดือดหลังจากการตีประตูสองหรือเปล่า เนี่ย ประตูสองอยู่ไหนนะ เนี่ย มันต้อง มันต้องรอตีประตูสองอะ ตอนนี้คือมัน มันมีอยู่แค่เนี้ย คือเราสำรวจไม่ได้ไง เฮ้ย ประตูหนึ่งสิ อ้าว ประตูหนึ่งตีได้แล้วนี่ อ๋อ มันตีได้แค่ตรงนี้ แล้วมันก็รอตรงนี้ เฮ้ย ตรงนี้ก็ตีได้ แต่ยังไม่ตีใช่ไหม อ๋อ ใกล้ละ ใกล้ ใกล้จะนัวแล้วทุกคน มันแน่นอน แต่ผมนี่คืออยู่ข้าง ข้างหลังนะ <laughs> ฟาร์ม สายฟาร์ม เขาตีกันเราไม่สนใจเราฟาร์มอย่างเดียว เดี๋ยวเขาต้องการกำลังเสริมเขาก็เรียกเราเองนะครับ ประมาณนี้นะ เซิร์ฟผมนะครับ ใกล้ละ ใกล้ละ ใกล้จะบวกกันละ อีกนิดนึงนะครับผม ส่วนเซิร์ฟอื่นที่บวกกันแล้วก็สู้ๆครับ <laughs> บางคนเขาบอกว่าแบบเข้าซีซั่นใหม่มายังไม่ได้ฟงได้ฟาร์มเลยตีน <laughs> มันก็แบบสีสันนะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็มาแนะนำให้ดูนะว่าเราควรใช้กับสายไหนนะครับ ที่เหลือก็อยู่ที่การปรับใช้กันเองนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาแล้วครับ สวัสดีครับ